ต้นแอปเปิลนะครับ ปลูกในกรุงเทพมหานคร ลักษณะของ ต้นนี้จะมี2ใบนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละพันธุ์กัน ใบนี้จะเป็น ต้นตอป่านะครับ มาลิงเบอร์ตัน มาลิงเบอร์ตัน ส่วน ตัวนี้เป็น พันธุ์แอนนานะครับ เป็นตาพันธุ์ที่เอามา เสียบไว้นะครับ เป็นแอปเปิลที่ปลูกในกรุงเทพนะครับ แต่ยังไม่ได้ออกผลผลิตนะครับ ก็ตอนไว้แล้วนะครับ อันนี้ เสียบพันธุ์แอนนาไว้นะครับ แล้วก็จะตอนไว้นะครับ ค่อนไว้ยังไม่ตอนนะ ดูใบก็ถือว่า โอเคนะครับ ยอดก็สวยนะ ยอดจะออกสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็เขียวลงมานะครับ ตอนใบแก่ ตอนนี้ยังไม่มีพันธุ์ขายนะครับ